สวัสดีค่ะทุกคนช่วงปลายปีนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองนะคะ ปู่ก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ซื้อมา1ชิ้นนะคะแล้วก็ไม่อยากพลาดในช่วงโปรโมชั่นที่เขาลดเทศกาลปลายปีที่จะเป็นราคาพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าได้จับจ่ายใช้สอย เพราะว่าในแต่ละเว็บไซต์นะคะแล้วก็ในแต่ละร้านเนี่ยก็จะทำการลดราคานะคะแล้วก็ คือแบบเป็นช่วงเงินสะพัดเลยก็ว่าได้นะคะ ในช่วงปลายปีเนี่ยเพราะว่ามีทั้งเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ ก็เป็นอะไรที่ได้ของดีแล้วก็ได้ของที่ถูกลงด้วยนะคะ ปูเป็นคนนึงนะคะที่ไม่มีเครื่องประดับอะไรเลยนะคะ นอกจากนาฬิกาแล้วก็ตุ้มหูนะคะ ตุ้มหูเนี่ยก็ใส่บ้างเป็นบางเวลาบางโอกาสนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์อีกเหมือนกัน แต่ว่านาฬิกาเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะดูเวลาตลอดแล้วก็คือเป็นอะไรที่ติดใส่นาฬิกาแล้วนะคะ จะไม่ใส่นาฬิกาแค่เฉพาะตอนนอนกับตอนอาบน้ำเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นก็ใส่นาฬิกาตลอด เพราะว่าคือปูติดที่จะมีนาฬิกาแล้วคือถ้าวันไหนไม่มีนาฬิกาเนี่ยเหมือนแบบว่าทำอะไรไม่ถูกเหมือนแบบว่า เหมือนคนหลงทางอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ปูก็ใช้นาฬิกาเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องประดับไปในตัวนะคะ เพราะว่าเวลาปูจะซื้อนาฬิกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกในรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าดูทั้งดีไซน์ดูทั้งรูปร่างลักษณะของนาฬิกานั้นๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยก็เป็นของ Michael Kors นะคะ Michael Kors ก็ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลยนะคะ นาฬิกาที่จะแบบเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับตัวเองบังเอิญนะคะที่ไปเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เป็นสมาชิกอยู่ แล้วก็จะซื้อของขวัญให้เพื่อนนะคะ แล้วไปเจอเรือนนี้เขาลดราคาอยู่พอดีนั่นเองนะคะ ปูก็เลยไม่อยากที่จะลังเลที่จะพลาดโอกาสได้ของดีๆไปนะคะ ก็เลยจัดมาสัก1เรือนนะคะ ก็ได้ในราคาพิเศษ คือถ้าไม่ในราคาพิเศษเนี่ยปูก็คงไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่า ไปดูมาแต่ละร้านแล้วก็แต่ละเว็บไซต์เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ100ยูโรถึงประมาณ300ยูโรนะคะ แต่ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทถึงประมาณ 9,000 บาทถึง 10,000 เลยนะคะ เดือนนี้นะคะ แต่ว่าปูได้มาในราคาที่78ยูโรก็คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ตกประมาณ 2,800 บาทเท่านั้นเองค่ะ ปูก็เลยไม่อยากที่จะลังเลเสียดาย ที่แบบจะพลาดโอกาสดีๆไปนะคะ ที่จะได้ของดีก็มาดูกันค่ะทุกคนเนี่ยนะคะปูก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ปูเป็นคนที่ชอบนาฬิกามากๆเลยค่ะ ก็มีของ Michael Kors ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่2แล้วนะคะ ก็มาดูกันค่ะทุกคนเนี่ยก็เขาก็แพ็คมาอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็มีความโก้หรูมากๆค่ะเรือนนี้นะคะ เรือนนี้นะคะมีชื่อว่า MK 5735 นะคะ Lexington ซึ่งเขาเป็น three-tone นะคะ ก็คือในตรงสายเนี่ยตรงสายนะคะ มาดูกันเลยนะคะทุกคนเนี่ยปูก็ยังไม่ได้แกะไอ้พลาสติกอะไรออกใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเพิ่งได้มานะคะเพิ่งได้มาเนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็นชื่อรุ่นนะคะ ชื่อรุ่น MK 5735 นะคะ ทำไมเขาถึงเป็นชื่อ Lexington Tri-tone นะคะ ก็เพราะว่าสายเขานะคะเป็น3สีนะคะ เป็นทั้งสีเงินนะคะ สีเงินแล้วก็สี rose gold นะคะ แล้วก็สีทองนะคะ ทุกคนเนี่ยสายเขาก็จะเป็น3สีเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนหน้าปัดเนี่ยหน้าปัดกระจกก็จะเป็นกระจกคริสตัล sapphire นะคะ ก็ คือดีงามเลยค่ะ สวยงามเลย แล้วก็ขอบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสี rose gold ค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีวันที่ด้วยนะคะ ปูชอบนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดเรือนใหญ่ๆแบบนี้ เพราะว่า มันมองเห็นชัดเจนนั่นเองนะคะ ทุกคนคือแบบว่าเราไม่ต้องไปเพ่งนะคะ ตัวเลขกี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปูเป็นคนที่ชอบนาฬิกาเรือนลักษณะเรือนใหญ่แบบนี้ แล้วก็ปูรู้สึกว่ามันมีความใส่แล้วก็โก้ด้วย แล้วก็เห็นตัวเลขชัดด้วยนั่นเองนะคะ แต่ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ปูใส่เนี่ยถ้าเป็นสายลักษณะแบบนี้ปูจะต้องไปตัดสายก่อนนะคะ ก็ตัดสายที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ8ยูโรนะคะ ก็ประมาณ300กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนถ่านเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ10ยูโรนะคะ ปูก็จะมีร้านประจำของปูที่ไปทำเกี่ยวกับนาฬิกาไปเปลี่ยนถ่านหรือว่าไปตัดสายอะไรเงี้ย อยู่มีร้านหนึ่งที่เป็นร้านสำหรับประจำของปูเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีเขียนว่า Michael Kors นะคะ แล้วก็ ปูก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกอะไรนะคะ ก็นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีเขียนว่า MK นะคะ แล้วก็ทุกเนี่ยเพราะว่าคือมันหลวมไงคะทุกคนปูข้อมือเล็กใช่ไหมคะปูข้อมือเล็ก ทุกครั้งที่ถ้าซื้อนาฬิกาลักษณะเป็นแบบเนี้ยปูก็จะต้องไปตัดสายค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าใส่ออกมาที่แบบเป็นแบบเข้าข้อมือก็จะเป็นออกเป็นลักษณะเนี้ยค่ะทุกคนก็นั่นแหละคือแบบดีมากปูแบบปลื้มปิ่มมากที่ได้เรือนนี้มานะคะ เพราะว่าในราคาพิเศษด้วยแล้วก็แบบว่าสวยสวยโก้หรูมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ย ไม่ปูรู้สึกว่า สวยดีแล้วก็แบบโก้โก้ด้วยนะคะในแบบดีไซน์ของรุ่น MK 5735 รุ่นเนี้ยแบบโก้หรูสวยงามมากๆ แบบมีความถูกใจที่ได้ในราคาพิเศษแล้วก็ได้รุ่นที่สวยงามด้วยนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนคือปูก็เลยแบบให้เป็นของขวัญในเทศกาลสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับตัวเองไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นแหละแล้วก็เป็นคนที่ชอบนาฬิกามากๆเลยนะคะ ก็เป็นคนที่มีนาฬิกาอยู่ค่อนข้างที่จะหลายเรือนนะคะ ก็ปูก็เลยแบบคือแบบว่าดีได้นาฬิกาเพิ่มมาอีกเรือนนึงอะไรเงี้ยปูก็จะใส่สลับกันตลอดนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็เขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ